ทริปในวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มต้นจากที่ YRA บางนา โดยมีพี่ๆแก๊ง NMAX แล้วก็ XMAX ขี่ไปกับเราด้วยโอ้โหวันนี้บอกเลยไม่เหงาสนุกแน่นอน แพรจะพาไปที่ไหนบ้างวันนี้ One Day Trip กับแก๊ง NMAX ค่ะ เอ้ย
Sunshine, sunshine on my mind. Sunshine, sunshine on my mind, my mind. Nothing but blue skies. Let's hit the pavement. We can seize the moment. 'Cause all the days are golden. All the days are golden. Let's ride the waves and keep this party going. 'Cause all the days are golden. All the days are golden. Light up the night, take a drive.
มาถึงแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่นี่เขาเรียกว่า lighting lightning light อะไรนะสักอย่างแต่เราเนี่ย ที่สำคัญไร้สาระ <laughs> ปะปะปะ Lighting Museum เฮ้ย ถนนสายลุ้น เฮ้ย ไม่ใช่สายลุง สายลุ้นเลยล่ะ สวยมากเลยอ่ะ หมายถึงแพร ไม่ใช่ถนน โอ้ที่นี่ที่ไหน สวยจังเลย สวยอ่ะ เขาเข้าใจทำมากเลยอ่ะ อุ้ยทุกคน ดูดิ แพรรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Lighting Museum เพราะว่าเป็นเหมือนการจัดแสดงทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับแสงไฟ แพรชอบต้นนี้มากเลยสีม่วง เหมือนในอวตารใช่ไหม เออ แด่แด่
We can seize the moment. 'Cause all the days are golden. All the days are golden. Let's ride the waves and keep this party going. 'Cause all the days are golden. All the days are golden.
เราเลื้อย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจากเสร็จที่พิพิธภัณฑ์ Lightning Museum นะคะ เราก็จะไปต่อกันที่พารามอเตอร์เลย ตื่นเต้นมากๆ โอเค ยังไงเป็นกำลังใจแพรด้วยนะ Let's go ปิ้วก็เขาบอกว่าข้างหน้าจะมีเมฆก้อนใหญ่แล้วตกแน่ ๆ เลย แพรก็เลยทำการใส่เสื้อกันฝนและเปลี่ยนรองเท้า <laughs> เรียบร้อยแล้วพร้อมลุยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันไปลุ้นกันว่าฝนจะตกแรงไหม ไปกันเลย
Creo que tengo que confesar que no sé si pueda aguantar las ganas Tengo de tenerte frente a frente, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Dime cómo se siente saber que estás siempre en mi mente. Oh, quiero verte hoy. Me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento. Quiero verte.
โอ้ยขี่ตากฝนสนุกมากแพ้ชอบมากเลยนะ นี่เป็นอีกทริปหนึ่งที่ไม่เคยเนี่ยขี่ปุ๊บฝนตกเลย สนุก
Oh, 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 oh. No sé qué es lo que va a pasar, pero tengo que comprobar.
มาถึงแล้ว เขาเตรียมเครื่องบินไว้เต็มเลย แต่ว่าเราไม่ได้บินเครื่องบินนี้นะทุกคน เราจะไปบินพารามอเตอร์ ตื่นเต้นอ่ะ ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ ให้เขาเตรียมเครื่องเตรียมอะไรนู่นๆแบบนู้น พารามอเตอร์แบบนู้น ตื่นเต้นมากเลยอะยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแพรด้วยนะคะ เดี๋ยวแพรจะเก็บบรรยากาศมาฝาก
No sé qué es lo que va a pasar,
อันนี้วนวิธีต้องรัดไว้นะคะ
pero tengo que comprobar que lo que sentimos sí funciona en persona, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Por favor, no ilusiones a mi corazón inocente. Oh, quiero verte hoy. Me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento. Quiero verte hoy. Quiero verte hoy. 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 Quiero verte hoy. Me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento. Y es que quiero verte hoy. No me digas que no tienes tiempo. Ya no existe excusa ni razón para no verte. Quiero verte hoy. Quiero Verte hoy. Quiero verte hoy. Quiero verte hoy. Quiero verte.
น้ำตาหูน้ำตาแบบว่า ถึงอันนี้เราถึงแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังบินอยู่ครับอันนี้
อ๋ออันนี้ยังบินอยู่เหรอคะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ครับผมยินดีครับ
ก็ทุกคนดูสภาพตาแพรดิ น้ำหูน้ำตาแพรไม่ได้ร้องไห้เลยนะคะทุกคน น่ากลัวตอนขึ้นช่วงที่มันโชกเราขึ้นกับช่วงที่ลงเนี่ยเมื่อกี้ก็เจอพี่จอดแกล้งนะคะพาแบบว่าวนไปวนมาตอนนี้รู้สึกว่าขึ้นคอแล้วค่ะ <laughs> จะอ้วก โอเคทุกคน ขอไปพักก่อนนะคะตอนนี้ขึ้นใจมาก ครั้งแรกสนุกจริง ขอบคุณค่ะ ว้าว้าเทโค โอ้โหทุกคนจะบอกว่านี่เป็นทริปที่สนุกมากๆเลย ดีใจมากเพราะว่าครั้งนี้เป็นการเปิดประสบการณ์การบินพารามอเตอร์ครั้งแรกของแพรนะคะกับที่นี่ค่ะ BFA Flying Club อยู่ที่พัทยาบ้านแพรนี่เองแต่ไม่รู้มาก่อนว่ามันอยู่ที่นี่ แล้ววันนี้นะคะทาง Yamaha เนี่ยก็พาแพรมาเปิดประสบการณ์มากับ Max Series ขบวน NMAX XMAX และมี TMAX มาแจมด้วยโอ้โหเป็นทริปที่เจ๋งจริงๆค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ อยากจะมาร่วมทริปแบบนี้นะคะต้องติดตามที่เพจ Automatic Yamaha นะคะก็จะมีอัปเดตกิจกรรมต่างๆมากมายใครที่อยากมาสนุกแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Yamaha มากๆเลยนะคะที่จัดกิจกรรมแบบจัดเต็มกินเต็มที่ที่พักสุดหรูโอ้โหประสบการณ์นี้หาที่ไหนไม่ได้นะคะทุกคนแล้วก็เราก็ได้เพื่อนนะคะพี่ๆที่มาขี่ร่วมทริปไปกับเราแล้วก็รู้สึกอุ่นใจยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Yamaha ด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าชอบ part ไหนส่วนไหนของทริปนี้บ้างนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปละบ๊ายบายเย้มา
Quiero verte hoy. Quiero verte hoy. Quiero verte hoy. Quiero verte.